เสียงนะครับ
เอาใครมาฮะ
วันนี้อยากจะบอกพี่กิ๊กว่าเป็นความภูมิใจของรายการเราเลยครับ
ครับ
น้องคนนี้เคยมาแข่งขันเหมือนน้องๆเนี่ย
ทำไมอ่ะ เน่
มาแข่ง battle แบบนี้ทีมจังหวัดขอนแก่น
อ๋อ
ปีที่แล้ว
ครับ
พอแม้
แล้วไงตอนนี้เขาเป็นไงเหรอ
ค่ายเพลงเห็นปั๊บ
เห็นจากในรายการแล้วเหรอ
เห็นจากในรายการผมถามน้องเขา
เหรอ
ค่ายเพลงลากคอไปออกเทป
เดี๋ยว
ครับ
ลากคอนี่ออกแนวตำรวจจับผู้ร้ายนะคน
ไปออกซิงเกิลเลย
ชวนไปออกซิงเกิลโอเค
ดังเลยปุ๊บดังเลยเขาคือแซคชุมแพ
ชื่ออะไรเนี่ย พวกพี่เจ้าของค่ายสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี่คือค่ายของแซคหมดเลยเหรอครับ
ฮะค่ายอะไรครับพี่ Big Love
บิ๊กเลิฟ ครับ
ผมขอติ่งมาอีกคนได้ไหมพี่ชอบดูโชว์ของน้องเขา
โชว์ดีมาก
ถ้าเต้นโอ้โหพี่ยอดวิวเป็น100 ล้าน น้องลำไย
ไหทองคำ
ใช่แล้วเพลงเขาเนี่ยพี่อยากฟังชัดๆก็เลยจะเชิญมาในรายการ
โอเคได้
แล้วพี่อยากดูน้องเขาผ่านตาเนื้อของพี่
ตาเนื้อไปพบเลยครับแซคชุมแพและลำไยไหทองคำ
ใช่ ใช่ครับ
สวัสดีครับ
พี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฟังเปิ้ล เดี๋ยวอะไรนั่นก็ใช่
อะไรฮะ
แซกครับแซก
ไล่มาได้ไงเรา
อ๋อ
แซกอยู่ข้างหลัง
ศิลปิน
เฮ้ยไปยืน
ขอบคุณค่ะน้อง
ฝั่งนู้นสิ
เนี่ยดูไล่ศิลปินผมทั้งนั้นนี่น้องแซกไง
นี่
ลำไยไง
ลำไยไอ้พี่ดูน้องนานเลย
ดูเพลงเหรอคะ
ดูเพลงสิ
ชื่อเพลงอะไร
โอ้
ฮะ
ชื่อเพลงอะไรที่เขาร้อง
ผู้สาวขาเลาะ
เนื้อหาเกี่ยวกับอะไร
ไม่รู้ดิไม่รู้ดิไม่รู้เลย พี่ดูถึงแก่นข้างใน
ตกลงเพลงนี้กี่ล้านวิวครับ
133 ล้านวิว
เป็นพี่นั้น400,000 กว่าวิว ดู
ดูเพลงใช่ไหมคะ
ดูเนี่ย อีชอบไปเกี่ยวกับอะไรเพลงเกี่ยวกับอะไรชอบเที่ยว
ขาเลาะใช่ค่ะขับมอ
ขาเลาะแปลว่า
ขาล้อไปว่าอะไร
ขาเลาะประมาณว่าขับมอเตอร์ไซค์แบบว่าเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แบบว่าผู้หญิงที่ชอบ
ลัดเลาะเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เที่ยวอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อชอบเดินทางไปนู่นมานี่
หนูธรรมดาหนูขี่มอเตอร์ไซค์ไหมลูก
ค่ะก็
ขี่มอเตอร์ไซค์ไหมลูกเห็นไหมเรียกเลย
ลูก คิดกับเด็กเป็นลูก
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้งานคอนเสิร์ตเยอะไหมคะ
ค่ะก็ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะโอ้พี่ก็
มีทุกวันใช่ค่ะ
งานเยอะ
ทุกวัน
งาน
งานค่ะทำงาน
เอางานค่ะ
ลูก
ค่ะ
พี่ครับ
พี่คะพี่คะ
โอ้โห
อะไรฮะ
ไม่คุยกับคุยกับแซกบ้างไหมป๋า
อะไรฮะ ไม่คุยกับแซคหน่อยแซคเดี๋ยวเราจะคุยไงเดี๋ยวเราจะคุยไง
ผมชอบมากตอนแซกร้องอ่ะสี่คนนี้เด็กเราเก่งเก่งยอดหน้านี่แบบยอด
ทำไมฮะ นี่ รู้จักพี่เขาไหมรู้จักเขาไหม
รู้จักค่ะรู้จัก
ภูมิใจ
แซคชุมแพ
แซคชุมแพเพลงชื่อเพลงว่า
เป็น
คำแพงครับ
คำแพงแปลว่า
คำแพง คำแพงนี่คือใคร
เป็นชื่อคนเหรอ
เป็นชื่อคนไหม
คำแพงหมายถึงซึ่งผู้เป็นที่รักครับผม
อ๋อเหรอ
ครับ
แปลว่าผู้เป็นที่รักเหรอ
อันนี้คือ
ครับผมใช่ครับ
ประมาณนั้นนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่งไหม
ใช่ครับผม
เป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ที่เขาไม่รักเรา
ผมชอบเนี่ยผู้หญิงจะไปแล้วเอาแหเวียงผู้หญิงยังหนีไปได้คือคนมันจะไปอ่ะยังไงมันก็ดิ้นหลุดจนไปจนได้
กี่วิวของเรากี่วิว ทะลุล้านไหม
184 ล้านครับ
โอ้โหเห็นไหม 100 กว่าล้านทั้งนั้นเดี๋ยวนี้
แต่ละคน ขนาดพี่กิ๊กไม่ดูเลยเหรอเนี่ย
ผมดูไป3วิวดูไป3วิว
ขอบคุณครับ
เพลงแซกเพราะมากเลยนะ
นะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็แบบว่า
เป็นเพลงภาษาอีสานด้วย
เทคนิคในการลงการร้องอะไรเงี้ยโอ้โหเขาเก่งขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
ผมอยากจะบอกทั้งสองจังหวัดนี่แต่ก่อนเขาก็มาเนี่ยนั่งแบบน้องเนี่ยแหละใช่ไหม
ครับ
นะแล้วตอนนั้นแข่ง battle ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ไม่แน่นะ พี่นี่ก็อาจจะมาหาอีกก็ได้นะ
ดู
เขาท่าไหมเขาท่าเดี๋ยวพี่รอฟังเดี๋ยวพี่รอฟัง
ฝากดีกว่าครับ
อะไรฮะ
เอานี่เอาไอ้นี่ไหมเอาไอ้ตัวนี้ไหม
นี่
เสื้อลาย
ไปอยู่ในค่าย
เอาไหม
ถ้าเกิดว่าค่ายอยากจะมีหนี้สินเพิ่มนะคะเชิญเลยค่ะ
ถ้าทุกวันนี้คิดว่าค่ายอยู่สุขสบายแล้วนะครับอยากพบความลำบากบ้าง
เอาสมจิตไปสมจิตไป
นะครับถ้าอยากว่าได้ศิลปินไปแล้วอยากจะทุกข์หนักกว่าเดิม เอานักแต่งเพลงคนนั้นไป
เรามีครบเลยเนาะ เรามีให้ครบเลยเนาะ
ผมจะบอกว่าน้องนี่เขามาจากสาย battle นะ
ครับ
เฮ้ยดนตรีเฮ้ยดนตรี พอแล้วไอ้เต้นเต้น มาไอ้หนูทำไปคนเดียวกัน
ไปไหนเล่า ไม่ไหว โอเค วันนี้มีทั้งเงาเสียงของลำไยมีทั้งเงาเสียงของแซค
เอางั้นเลย
แล้วสุดท้ายเอามาแข่งกันด้วยให้สองคนนี้ช่วยกันตัดสิน
โอเคได้ไหมได้ไหม
ได้
ช่วยกันตัดสินเฉยๆนะมีแฟนยังหนูมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเลยใช่ไหมมีแฟนยัง
ยังครับ
ยังเหมือนพี่พี่ไม่มีแฟน
ครับเอา
พี่มีแต่เมียค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มี add Line พี่ไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ความจริงป๋าตรงสเปคหนูมากเลยค่ะ
เหรอ
ใช่
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
ลำไยพี่กิ๊กตรงสเปคหนูจริงเหรอลูก
อ๋อจริงค่ะ
เหรอหนูชอบคนเป็นโรคหัวใจหนูชอบคนเป็นโรคหัวใจเหรอลูก
ความจริงแล้ว
ไอ้น้องบอกว่าอะไรป่ะโอ้ยรุ่นนี้ดีพี่แป๊บเดียวเหมือนเขาตายแล้ว
ใช่
โรคหัวใจก็มีวิธีแก้แล้ว
ทำไมฮะ
กินลำไย
เราเนี่ย เฮ้ยจะตัดทิ้งนะเฮ้ย เอาอันนี้ไปให้เมียเขาได้รู้ให้เมียเขาได้รู้
ถึงกับไหว้เลย
เมียให้รู้เมื่อกี้เข้าคนเดียวเลยกินนมใหญ่
มันหวานไงลำไยอ่ะ ใช่ไหมชุ่มคอหน้าร้อนอันนี้ชุ่มคอ
โอเคเดี๋ยววันนี้ให้เป็นกรรมการ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญไปนั่งเลยทั้งคู่เลยนะครับเชิญครับ
มาดูเงาเสียงคู่แรกของคุณแซคครับ อ้าวชื่อเหมือนกันอีกวุฒิกับวุฒิคนละวุฒิเขียนสะกดไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
วุฒิหนึ่ง ทำอะไรที่ไหนครับอายุอะไรกันเนี่ยอายุอะไร
23 ปี
23เรียนจบแล้วนี่
จบแล้ว
ยังครับผม
ยังครับ
ครับ
ยังครับ
เรียนอะไรอยู่ครับ
drop ไว้ครับผม
drop ไว้
เรียนอยู่ราชมงคลครับ
เคยเรียนราชมงคลตอนนี้ drop ไว้
ครับผม
ทำงานอะไรที่ไหน
เป็นนักร้องครับผมนักร้องทั่วไปครับ
ร้องอยู่ที่ไหนบ้างร้องอยู่ที่ไหนบ้าง
ก็ตอนนี้ผมร้องอยู่ในวงครับ
มีวงนะ
ครับผม
เพลงอะไรส่วนใหญ่เราร้อง
ก็ส่วนมากก็มีแต่ขอเพลงพี่แซกมา
ทำแพงนะ
ครับ
โอเคดีมากดีมาก
วุฒินี่อายุเท่าไหร่
ครับอายุ 20 ปีครับ
อายุ 20 ปีเป็นนักวิ่งด้วยป่ะครับเนี่ย
เปล่าครับเป็นนักเดินครับ
เนี่ยเดินมากกันสิเราอ่ะใช่ไหมล่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คนร้อยเอ็ดที่เดียวกับพี่เขาไม่ใช่พี่เขาขอนแก่นเรา
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะนี่
ร้อยเอ็ดบ้านหนูเนี่ยบ้านนู้นบ้าน
นี้ร้อยเอ็ดบ้านนี้ร้องเพลงลำไยไหมเอาไหมร้องเพลงลำไย ร้องเพลงลำไย
ครับพี่แกอยู่ชุมแพเหมือนผมพี่แกอยู่แถวชุมแพเหมือนผม
พี่ก็อยู่ชุมแพ
ผมอยู่สีชมพูครับใกล้ๆกันครับ
แล้วแต่ โอเค ตอนนี้ทำอะไรประกอบอาชีพไหม
ตอนนี้ทำงานอยู่ร้านสเต็กครับแล้วก็
ร้านสเต็กอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่รัชดา 36 ครับ
อ๋อทำงานอยู่รัชดา
เป็นแคชเชียร์แล้วก็เด็กเสิร์ฟครับ
เฮ้ยนี่คุณออกกำลังกายนะเนี่ยนะคุณเหินดีมากเลยนะ เดี๋ยวขออ่านหลังโอ้โหนี่แผ่นหลัง
ยังไม่ได้ทำอะไรแต่ไอ้นี่ก็ช็อตเล่นช็อต
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
เล่นซะพี่คิดเลยอะ
เป็นนักร้อง
ก็ เป็นนักร้องอยู่ครับแต่ตอนนี้พักอยู่
จริงๆอยากเป็นนักร้องว่างั้นเถอะ
แต่ต้องมีงานประจำไหม
ร้องเพลงอยู่ร้านอีสานลำเพลินครับแต่ตอนนี้พักอยู่ครับ
แล้วร้องเพลงพี่แซคบ่อยไหม
ก็ร้องบ่อยครับชอบร้อง
ชอบร้อง
ครับ
ไปติดใจเนื้อหาเขาตรงไหน
ผมชอบเขาเวลาเขาอินครับอยู่
โอ้โห เดี๋ยวนี่อินหรือเมาเนื้อ เมาสเต็กหรือเปล่านี่อิน
เฮ้ยถ้าเขามีแซคเขาก็เป็น
ใช่มีใครบอกว่าเราเหมือนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะขอให้โชคดีมีใครบอกว่าเราเหมือนไหม
มีบ้างอยู่ครับ
มีบ้างอยู่นะแต่นี่ขาวดีมากเลย
อ๋อแป้งครับแป้งครับ
จริงเปล่าวะ เขาขาวนี่โอ้โหพี่ไก่ครับ นี่ซิกแพคนะ
อันนี้สเต็กแซ่บเวอร์
โอเค
ฟังตัวอย่าง
นี่มองหน้าน้องเข้าไปเนี่ยเวลาร้องอ่ะ
แจ๋ว
ไอ้ดนตรีมาดนตรีมาร้อง ขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับ
ผมนึกว่ามันจะเข้าไปสิงร่างน้องเขาสิ
เขาร้องยิ่งร้องยิ่งกบยิ่งร้องยิ่งกบยิ่งร้อง อยากเป็นแซกมากเมื่อกี้
อินกับ
พี่จะหนุนหมอนของน้องเขาเลย ชอบใช่ไหม พี่จัดได้พี่จัดได้ โอเคนะ
มาวุฒิมานี่
พร้อมเลยครับเพลงคำแพง
เสียงดี
ต้องมีคนนึงต้องมีคนนึงอ่ะโอเคเพลงคำแพงผมว่าเพลงนี้ใช้พลังในการร้องเยอะนะเวลาร้องมันต้องแบบต้องอินเนี่ยมันต้องมีผู้หญิงมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็มองแล้วมัน มากกรรมการเลือกก่อนนะครับ เอหรือบีครับเอหรือ ไอ้น้องเดี๋ยวออกอัลบั้มแน่เว้ย เดี๋ยวออกอัลบั้มแน่เว้ยเฮ้ย
น้องแซกเนี่ยเป็นคนที่ร้องเสียงแบบผู้บ่าวไทยบ้าน เสียงออกแบบมาจากใจข้างในเพราะฉะนั้นคนที่ร้องได้ก็คือออกจาก inner จริงๆเสียงของน้องวุฒิเอเนี่ยร้องแบบว่าเสียงบีผู้มีพลังมีแหบเล็กน้อยบ้านๆออกมาเลย
ออกมาเต็มๆ
แต่ของวุฒิบีนี่ยังมีเสียงหล่อๆติดอยู่
วุฒิบีเพราะแบบใสๆแต่เสียงมีพลังนะครับแต่ว่าวุฒิเอเนี่ยเสียงพุ่งแล้วก็มีสักๆนะครับเพราะว่าแซกนี่เขาเพราะแบบแปลกๆอ่ะ
เพราะแบบแปลกๆ
ไปลองเอา
อันนี้ชมใช่ไหม
ชม ถ้าเอาความเหมือนความใกล้เคียงเป็นวุฒิเอมากกว่า
โอเคขอบคุณครับ
พี่จะบอกเลยว่าแซกโชคดีมากนะลูกที่หนูได้เพลงดีมากๆเลย
เพลงดีใช่ไหม
แต่ว่าเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลง
หรือดนตรีหรือ
ก็มันบวกกันหมดเลยทำนองคำร้องแล้วก็บวกกับเสียงนักร้องด้วยมันเพลงนั้นมันเกิดมาเพื่อจะเป็นเพลงของเขานั่นแหละตักว่านะพี่ตักภูมิใจนะแซคพี่ตักภูมิใจมากๆเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ร้องยากใช้เทคนิคใช้ power ใช้พลังถือว่าแซคเก่งมากๆเลยแล้วมันจะทำให้นักร้องอะไรหลายคนคล้ายๆบอกว่าอุ๊ยให้ตัวเองแบบมีความกระตือรือร้นในการแบบว่าในการแบบว่าร้องเพลงแต่วุฒิที่พี่ตักเลือกวุฒิเอเนี่ยเสียงใกล้เคียงกับน้องแซคแต่ว่าเอการร้องอ่ะยังไม่แข็งแรงหนูทุกอย่างหนูดีหน้าตรงหน้าตา